สวัสดีครับ เอฟ ซี นัทตมาบายเปเล่ปะขาครับ มารับชมสมเด็จหลังลายเซ็นหลวงตาครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ ทำอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านผักขะหมู่เจ็ดครับ เป็นเนื้อชานหมากสวยงามมากๆครับ เป็นงานดำริ ของหลวงตาขึมครับ ที่ทำขึ้นมาเพื่อ หาปัจจัย ช่วย สร้างอาคารเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดผักขาครับ ด้านหลังก็เป็นหลวงตาขึมวรธรรมโมครับ พระครูสุชัยวรธรรม หมายเลขของพระหนึ่งเก้าสองห้า สวยงามมากๆครับ เป็นเนื้อชานหมากนะครับ เป็นเนื้อเก่งแห่งวัดผักขะครับ ผู้สร้างขออนุญาตจะสร้างที่เป็นเนื้อผงก็จะ ทำเป็นเนื้อชานหมากขึ้นมาเป็นเนื้อหลักครับ สวยงามมากๆ เนื้อหามวลสารก็คือคำหมากคายของหลวงตาครับ เอามาผสมแล้วก็ทางวัด ก็ได้ทำมวลสารขึ้นมาผสมครับ สวยงามมากๆเบาวิวเลยครับ มวลสารที่เป็นมวลสารจริงๆจะเบาวิวเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ คมชัด ด้านหลังก็จะเป็นลายเซ็นนะ สวยงามมากๆครับสมเด็จชานหมากหลังลายเซ็น หลวงตาขึมวัดผักขะ ชอบแล้ว คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ไปด้วยกันครับ สวยงามเข้มขลังมากๆครับผม